วันนี้ผมจะไปตามหาปลามาเลี้ยง มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ปลาอะไร และมันจะสวยงามขนาดไหน
นี่สิ่งที่ตามหาครับ เราได้แล้ว
สวยมาก
เขาทำอะไรปะ
สวยมาก โหดูดิดูดิอันนี้คือปลาบอลลูนที่ผมเพาะไว้นะทุกคน แต่ว่าก็ได้ได้ลูกแล้วนะคอกหนึ่ง
ใช่ลูกมันไหม
น่าจะใช่นะ ถ้าไม่ใช่ลูกพวกนี้ก็น่าจะเป็นสอดหางบ่วงแต่ก็น่าจะใช่พวกนี้แหละมั้ง ดูดิเอ้ยมันไปเอาหนอนกันที่ไหนมากินวะน่ะ ดูดิ เห็นปะ เดี๋ยวพามาดูลูกบอลลูนทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันเป็นลูกบอลลูนหรือว่าเป็นสอดหางบ่วงนะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นี่นี่ในบ่อนี้เลย โอ้เห็นปะโอ้โหน้ำโคตรเขียว นี่ยังไม่ได้ถ่ายน้ำนะเห็นไหมมันจะเป็นเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนิดนึง
ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว
เหรอหนึ่งอาทิตย์ อ่าดู นี่ในตัวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นปลาสอดหางบ่วง หรือว่าจะเป็นปลาบอลลูนนะทุกคน
แรกเอามานะมันอยู่ด้วยกันไง
ใช่ แต่ตอนนี้สอดหางบ่วงตุยหมดแล้ว ผมว่ามันยังไม่พอทุกคน ผมอยากจะได้ปลามาเพิ่มอ่ะทุกคน เพื่อที่เราจะได้เอามาลองแบบขยายพันธุ์หรือว่าเอามาเลี้ยงน่ารักน่ารักนะทุกคนนะ นี่บ่อก็ว่าง อันนั้นก็ใส่ปลาหางนกยุงไว้นะ แต่อันนี้ก็ว่างอีก ว่างเยอะหลายบ่อ เราไปหาดูที่ฟาร์มกันเลยไหม เดี๋ยวเราไปหาดูกันที่ฟาร์มกันดีกว่าทุกคน ไป let's go นี่ครับ ตอนนี้มาถึงฟาร์มแล้วครับ นี่เจ้าของฟาร์มครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาชมบอลลูนครับบอลลูนสวยๆวันนี้ เด็กๆกำลังชอบเลยครับบอลลูนวันนี้สวยมาก
ภูสิทธิ์ฟาร์มนะครับ
ครับ
นี่
นี่
โอ้โห
นี่ครับ โอ้โห ตัวเป่งๆเลยครับ
โอ้โห
แม่พันธุ์ ดูให้ดูนะครับ ตัวสวยมาก หางบ่วงครับ
อืม
เป็นไง สวยไหม โอ้โห
สวย
ตัวผู้ตัวผู้ นี่ ตัวผู้สีดำก็สวยนะ ตัวเล็กไปหน่อยครับ ตัวผู้
อืม
แม่พันธุ์ครับ ท้องเป่งๆทั้งนั้นเลยดูสิครับ
อืม
อืม
ไข่ไหมครับนี่
ไข่ครับ
โอ้โห
มีลูกพร้อมแล้ว เอาไปลงกระชังออกลูกได้เลย แม่พันธุ์สวยๆทั้งนั้นเลยครับ อืม
อืม
เดี๋ยวหาตัวผู้ก่อน ตัวผู้ไม่ค่อยมีอ่ะ
ส่วนมากจะมีเมีย
ใช่ ตัวเมียเยอะ อ่า สามคู่ แค่นี้ก็ เยอะ
โอ้โห
ออกลูกบานเลย
มันคืออะไร
นี่
เนี่ยอันนี้มันน่ารักอยู่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อามิโนเลสเยียนี่ปะ
อืม
หางนกยูงสวยมาก ใครขี้เกียจเลี้ยงปลาคาร์ฟมาเลี้ยงตัวนี้เลย
ใช่
สวยมาก
สวยนะน่ารักสีมันน่ารัก
นี่เห็นไหม
ตันโจ
ใช่สีเหมือนปลาคาร์ฟตันโจครับ
คล้ายๆตันโจ ใช่
เลี้ยงอ่างบัวนี่สวยมากครับ
สีแจ่มมาก
ใช่ชอบอ่ะ
อ่างนี้ก็มีครับ น่าจะท้องนะ
เออท้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยท้องของเลยเนี่ย
ท้องป่องเนี่ย สีสดสดอันนี้ให้อะไรครับนี่ให้อะไรกิน
อันนี้ให้อาหารเม็ดครับ
โอ้ อาหารเม็ด
นี่อยากได้เนี่ย
แล้วก็เสริมด้วยอาหารเอ่อไลทะเลสด
โอ้
นะครับ สั่งมานะครับ สั่งเป็นแช่แข็งมา
อะไรล่ะ
อืม
ฮะ
อันนี้อะไรนี่
กระชอน
กระชอน
ชอน
อย่าไปตักนะ
อย่าตักนะ
อย่าไปตักเล่นนะ
อันนี้เตรียมลงพ่อแม่พันธุ์ยังมาไม่ถึงนะครับกำลังสั่ง
อ๋อ กำลังมานะครับนี่
ครับ เตรียมอ่างไว้ พักน้ำไว้ครับ ตัวนี้ก็เป็นหางนกยูงสีแดงนะครับ แดงสดมาก
โอ้
เออ
โหสวยมาก
สวยมากครับตัวนี้
นี่ตัวนี้สวยมากหางแบบไม่แตกเลยอ่ะ
เออ
อันนี้มันพันธุ์อะไรนะครับ
เออเขาเรียกอะไรอ่ะ จำชื่อไม่ได้ <laughs> มันเยอะ เพราะที่นี่จะเน้นปลากัด
โอ้
ก็หางนกยูงก็มีเสริมบ้าง
อะตัวไหนเปา
จิ้มเลย อันนี้ปลากัดครับ สวยๆเลยวันนี้
ประเทศไทย
ว้าว
ดีดูดูตัวนี้อ๋อชอบตัวนี้เหรอ
เหมือนตัวประเทศไทยนะงานประเทศไทยเลย
ชอบตัวไหน
ชอบตัวนี้แหละ
เออ โทรหาพ่อเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูโซนปลากัดกันบ้างนะครับนี่ บอกเลยว่าเยอะมากเยอะกว่าเดิมแล้วก็จะมีด้านหลังอีกนะครับ เป็น
เพียบเลย
ใช่เพียบเลยกำลังเพาะ
ว้าว
โห
เต็มเลยครับ นี่ดูเฮลบอยสวยมากครับ
โห
นี่เฮลบอยครับกำลังขึ้นฟอร์ม
นี่
ที่นี่ใช้ถุงอย่างเดียวครับ แล้วก็ใช้ขวดแบนนะครับ
นี่อันนี้อะไรครับ
สวยมาก
สวย
นี่หางนกยูง
โห
เนี่ยกำลังเพาะ
พ่อแม่พันธุ์ครับ
โอ้โหแม่พันธุ์ทำไมใหญ่จัง เฮ้ยเดี๋ยวนะ
<laughs> นั่นแหละลูกมันที่เอาไปขึ้นชั้นนั่นแหละ
ใช่ โอ้
นี่คือแม่มัน
นี่ไงแม่พันธุ์พ่อพันธุ์
เออ
โอ้โห ทำไมตัวมันใหญ่จัง
ใหญ่มาก
โหดูดิ
ทำไมมันคนละลาย
ใช่ใช่อีกพันหนึ่ง
อันนี้อีกพันธุ์สวยนะเนาะหัวแดง
แปลก
อุ้ยนี่ไงลูกมัน
นั่นแหละลูกมัน
แต่เขาอยากได้จริงๆนะเนี่ยอันเนี้ย
เอาไหม เอา
เอออยากได้ก็ตักเอา
ไม่หมายถึงปลาไหม
เอาก็ว่าน่ารักอะเนี่ยเวลาแบบ
อยู่มูลก็มี
นี่อีกพันหนึ่ง อันนี้ซันตาคลอส
อืม
หางทางคอเหรอ
อันนี้หางนกยูงซันตาคลอส
ซันเตอร์
อุ้ยเหมือนเหมือนเคยเห็นนะ
อืม
หางดอกโคส
อันนี้ยังตัวเล็กอยู่
อุ้ยสวยสวย
วิทำไมมันสะท้อนแสง
นี่
มันมันแบบว่าคล้ายๆหูช้างเลย
คล้ายๆหูช้าง เป็นหูช้างซันตาคลอส
ใช่ โอ้จะสั้นกว่าใช่ไหม
ใช่ ตัวนี้
เอาไหมเอาไหม
อืม
แล้วเราจะชอบตัวนี้ด้วย
แต่อยากได้แบบอันเนี้ย
เอ๊ะ
อยากได้แบบ
ตักตักขึ้น
ได้โค้
คุย
ไปทั้งหมด
ยใช่ไหมเออโค้ยน่ารัก
เออ
คุยเลดเยีย
โคเลเจีย
เดี๋ยวตักให้
เนี่ยเนี่ยตัวผู้เนี่ย
ขอชอบตัวนี้
สวยมาก
เอออูหางเต็มมาก
มาได้มาสี่ตัวมันตุยไปสอง
ผมชอบตัวนี้ผมชอบตัวนี้
โอ้
ตุยไปสองแล้วก็เหลือสองแค่นี้
พ่อพันธุ์นี้ได้ได้มาแบบเป็นคู่หรือว่ายังไงครับ
ใช่เป็นคู่มาเลย
อ๋อคู่
ซื้อซื้อมาเป็นคู่เลย
ตอนนั้นเขาขายเท่าไหร่ครับ
คู่ละห้าร้อยบาท
โอ้ คู่ห้าร้อยโอ้โหไข่ไหมเนี่ยทำไมท้องใหญ่
โอ้เออ
อันนั้นซื้อมาเหมือนกัน
โอ้เยอะมาก
กัดหม้อครับ
นี่กัดหม้อ
อันนี้สายกัดเลย
นี่ ส่วนนี้จะเป็นสายกัด
ใช่ โซนนี้สายกัดล้วนๆครับ
อืมกัดหม้อล้วนๆเลยนะ
อันไหนอันไหน
อุ้ยตัวนี้สวย
อันไหนดูบ่ออกเลยว่าอันไหนสวยเพราะว่าดูตัว
โอ้
อ๋อมันอยู่ที่คนชอบครับ
ไหน
มีที่คนชอบ
ปลามันอยู่ที่คนชอบ
อันนี้อันนี้คืออะไร
นี่นี่ดูดิตัวสีแดงหางสีฟ้า
เออว่ะ
ใช่
น่ารักมากเลย
มันอยู่
นี่สวยสวย
คนเขาชอบ
ใช่ไหม
หางยังสี
ชอบแบบเนี้ยดูดิ
ใช่
ตัวสีแดง
แซนต้าแซนต้า
ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่
ใช่เหรอ
มันสวยหมดทุกตัว
ไม่ใช่
ฝั่งนู้นมีอะไรเนี่ย
พอเราอยู่กับปลานานๆเราจะรู้
โอ้ยเดี๋ยวนะเจอ หางใหญ่ๆนะ
ครับ
โอ้โห ทำไมตัวนี้มันหางใหญ่จัง
มันอยู่นานๆมัน
นั่นดิ
หางฟูมาก
ก็รู้
เห็นปะ
ทำไมมันตัวใหญ่
โอ้โห
อืมอะไรวะน่ะ
หางโคตรฟู
หางขาว
เดี๋ยวตัวผู้ไว้เลี้ยงลูก
นี่เขาชอบอันนี้มาก ชอบพวกพวกนีโม่อะ
นี่ตัวผู้
นีโม่น่ารัก
นี่ก็เป็นนีโม่นี่
นี่นี่นี่นีโม่
เมื่อกี้ก็นีโม่
ใช่
ใช่เหรอ
พอมันไข่เสร็จ
เฮ้ยตัวนี้มันคือทำหนาลาละ
ไหน
<laughs> ตาดำเนี่ย
เออดูดูหนามันแบบ
เอ้าหนาวเป็นเป็นแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่
มันเป็นแบบ
<laughs>
มันจะพูดไทยหรือพูดลาวเนี่ย
อันนี้เป็นปลาป่าเบญจรงค์ครับ นี่
อ๋อนู้นตัวน้อยๆจิ๋วๆ
นี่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 เออ
ในกล้องน่าจะไม่เห็นมองด้วยสายตาจะเห็นอยู่นะครับ
ดุกดิกดุกดิกอยู่
อ่าเห็น
นี่ฝั่งนี้
เห็นดุกดิกดุกดิกอยู่อุ้ยหลายแท้
เยอะมาก ใช่ เออนี่นี่นี่เป๋านี่เป๋า
ตัวใหญ่ก็มีอยู่ในห้องน้ำ
สีสดมาก
เป๋าไม่เอาเป๋า
อืม
ขายปลามาสัก
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้หลายปีแล้ว
เป๋าตัวนี้นี่นี่
สีม่วงเหรอ
ห้าปี
ใช่สวยนะ
ไม่สีม่วงทำไมมันเต็มจัง
ประมาณห้าปีหกปีแล้ว
สวยนะเนี่ยเนี่ยสวยหมดเลย เรามาดูนีโม่หูช้างกันนะ
นี่ อันนี้ลายหินอ่อน
อุ้ย โอ้สวยมาก
หูช้างหินอ่อน
เป๋ามาดูนี่
นี่
โอ้ยสวยมาก
สวยว่ะ
เป๋ามาดูตัวนี้
นี่นี่ตัวเมียตัวเมียคู่มัน
มีตัวเมียนี่คู่หนึ่ง
สวย
น้ำมี
สวยว่ะ
นี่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 กำลังสีกำลังออก หูช้างนีโม่นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ตัวใหญ่ ตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ตัวเนี้ยผมว่าสวยสุด
ใช่
แบบนี้ตัวจะบาท
ห้าสิบบาท
อาชิวันจังเหรอ อ๋อชี้ตัวเนี้ย
เอ้ยเป๋าจะเอาตัวนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเป๋าเอาแต่ตัวงามๆเลยเด้เป๋าเหมาปลาสวยไปหมดเลยอ่ะแล้วอาเดฟจะเอาอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ่าโชว์โชว์ความสวย
อืม
เอาตัวใหญ่อันที่ว่าข้างในได้ตัวหนึ่งสามตัวพอ
ไม่มืด
บอลลูน หางบวก
นี่มีปลากระเป๋านะเป๋าตัง
อุ้ยมีแต่แบบสีแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
ใช่ อุ้ยเป๋าจะเอาตัวนี้จริงเหรอ
จริง
ให้เดฟได้ไหม
ประเทศประเทศไทยเอาเอาตัวนั้นนะ
เหรอ อันไหนหาย อันนี้ของเปล่า
ขอขายต่อสองร้อย
เรามาเพื่อสิ่งนี้
เฮ้ยไหนน้ำกับบ่ขาย
นี่เรามาดูบ่อหลังบ้านครับ
สระบอลลูน
โอ้โหลักเล่ใช่ไหมครับนี่
ลักเล่ลักเล่
ลักเล่ ผมเลี้ยงไม่เคยรอดสักทีเลยลักเล่ มันต้องเลี้ยงแบบนี้หรือเปล่า
มันต้องเลี้ยงแบบนี้
อืมเอาเอาใหม่
สระที่ไม่ขายเลยครับบนบ้าน
อันนี้รักเล่เหรอ
ใช่อันนี้ลักเล่
อ๋อรักเล่เลี้ยงไม่รอด เลี้ยงรอดแต่รักแท้
ตัวนี้ก่อน
อันนี้บอลลูน
ลูกของ
ทีเลยนะ
บอลลูน
บุกของบอลลูน
อันนี้ล่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
เจ้าของฟาร์ม
วิ่งต้อนรับเป๋าแบบขอทางหน่อยขอทางหน่อยครับ
แผนกต้อนรับ
นี่สิ่งที่ตามหาครับ เราได้แล้ว
สวยมาก
เป๋าทำอะไรเป๋า
สวยมาก
ปลาอะไรนะ
มาดูนี่อันนี้ปลาเป๋า
สวย โอ้ปลาเป๋า
ปลาเป๋า
อันนั้นปลาอันนี้ปลาอันนี้ปลา
เป๋าสองตัวเหรอนี่เราจะมาเลือกเอาหางนกยุง
เอาตัวที่มันได้ดิ
แล้วจะดูได้ไงว่า ตัวไหนตัวผู้เนี่ยเออ
ตัวนี้ตัวเมียเออตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย
มันมันมันเล็กอยู่ไงมันดูยังไงครับเนี่ยหรือว่ามันยังดูไม่ได้
ดูได้
นี่ ได้ปลาหางนกยุงไปด้วยครับนี่ คุย
โคยเลดเยีย
คุยเลเซียสวยมาก อืม แต่แล้ว ไอ้ ของเลยสวย
ฮัลโหล
สวยไหม
อืม
ฮัลโหลครับ
สวยนะ
ในกล้องมันเห็นเป็น
เนี่ยหางเต็มเปี้ย
ฮัลโหล
อืม
นี่ได้แล้ว
คู่หนึ่ง
ใช่
ผมแยกมาขุนเฉยๆเอาไปเลยกระจอกอ่ะ
ลงไหม มันไม่ลง มันไม่ลง
ใส่จอกไปด้วย
นี่ได้แล้ว
เออนี่ผู้เมียยังสวย
โอ้สวยมาก
อืม
สวยจัด อันนี้ถ้าตามตลาดเขาขายคู่เท่าไหร่ครับ
คู่ละห้าร้อย
คู่ละห้าร้อย
ใช่
แต่ว่ามันมันยังฟอร์มได้อีกเนาะครับ
ใช่มันยังฟอร์มอันนี้ตัวเล็กมัน ถ้าตัวใหญ่นี่เท่าโป้มือเลยครับ
นี่ตัวเท่านี้
อืม
ตัวใหญ่จริงยิงตัวเมีย ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้ผมถึงบ้านแล้วนะครับแต่ว่า น้องปลาของผมอุ้ยสองตัวเร็วเอาเอาจับจับถือถือถือ น้องจะตุยแล้วทุกคน อันนี้คือผมแช่น้ำไปแล้ว มาเดี๋ยวเราจะปล่อยลงเลยแล้วกันโอ้โหจะรอดไหมเนี่ย นี่มันมีสองตัวนะครับที่เหมือนจะตุย เดี๋ยวผมจะปล่อยลงเลยนะครับ น็อกไหม ไป let's go let's go
น้องโดนฝนไม่ได้ด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่อุ้ยตุยสองตัว
โอ้ยมีแต่พ่อพันธุ์หรือเปล่า
เฮ้ยเออ พ่อพันธุ์ตุยหมดเลยอ่ะ
อ้าว
โอ้ย
อันนี้ตุยนานแล้วหรือเปล่าตาขาว
ไม่น่าจะเพิ่งตุยนะ ตุยสองตัวไม่ตัวผู้ อันนี้มีตัวผู้ไหมเนี่ย โอ้ไม่นะ
แล้วปลาหางนกยูงที่อยู่ในนั้น
เดี๋ยวค่อยเอาออก โอ้ตุย นี่อันนี้ล่ะรอดไหมเนี่ย หางนกยุง
จะเอาไปไหนอ่ะอุ้ยรอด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 
โอ้ ทันโจ รอดรอด พอหางหางนกยุงมันถึกอยู่แล้วอุ้ยตัวนี้สวย
ต้องหาแนวใส่แน่ๆอืมอันนี้เป็นคู่ไงที่เราแต่ว่าจะเอามาเพาะอ่ะ
นี่แหละใช่พัน พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เดี๋ยวอันนี้จะเป็นปลากัสนะครับผมนี่โอ้โห สวยงามนะครับตัวนี้ เดี๋ยวต้องฟอร์มก่อนเดี๋ยวต้องเอาใส่เหลี่ยมแล้วก็ให้น้องหลอกสีแบบตอนนี้กำลังตื่นอยู่
เราก็ต้องหาบ่อให้น้องอยู่อะดิอันนี้
ใช่ นี่ครับลูกปลาบอลลูน อาจจะปลาบอลลูนหรือเปล่า นี
ไหนมองลายข้างดิ่
เห็นไหมล่ะ
มองไม่เห็นเลย
นี่ปล่อยลงเลยนะครับ
ปล่อยเลย
ว้าว
ว้า
ว้าวอะไรนี่
ว
<laughs> อะไรนี่ โอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนโอ้สรุปว่าก็ได้มาแล้วนี่ อุ้ยว่ายน้ำ เต็มอ่างโอเคเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับปลาบอลลูนหางบัวนะจ๊ะนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ที่ยูเค next time goodbye.